ปอเอ๋ยปอปลาปลาเล็กปลาน้อยปลานิลปลาทองค่อยๆว่ายหาอาหารสุขสำราญจริงเอ๋ย ปอเอ๋ยปอปลาปลาเล็กปลาน้อยปลานิลปลาทองค่อยๆว่ายหาอาหารสุขสำราญจริงเอ๋ย สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนชั้นอนุบาลหนึ่งวันนี้มาเจอกับครูหมีเช่นเดิมนะคะในทักษะภาษาไทยกิจกรรมการฝึกออกเสียงพยัญชนะ ปอปา ตื่นกันหรือยังคะใครที่อยู่บ้านแล้วเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่บ้างเอ่ยยกมือขึ้นมาบอกครูหมีหน่อยนะคะว่าอยู่บ้านเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรบ้างเอ่ย บางคนอาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่รดน้ำต้นไม้ ล้างจานหรืออาจจะถูบ้านและก็กวาดบ้านได้ด้วยเก่งมากเลยค่ะถือว่าเป็นเด็กดีนะคะ เมื่อสักครู่นี้เด็กๆได้ฟังเพลงกันไปแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าเอ๊ะเพลงของครูหมีกล่าวถึงอะไรนะ ใครจะช่วยครูหมีตอบบ้างเอ๊ะ น้องลีโอบอกว่าเกี่ยวกับปลอปลาค่ะ เก่งมากเลยค่ะอ่ะน้องมาตังก็บอกว่าเกี่ยวกับปอปลา เอ๊ะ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 น้องเลโก้เห็นนะกำลังทำท่าทางประกอบอยู่เลยใช่ไหมล่ะคะงั้นบอกครูหมีหน่อยสิคะว่าเพลงเมื่อสักครู่นี้กล่าวถึงอะไรนะ มีเก่งจังเลยปลอปลาใช่แล้วค่ะเพลงเมื่อสักครู่นี้ที่ครูหมีร้องไปนั้นกล่าวถึง ปลอปลาค่ะงั้นวันนี้เรา มาออกเสียง ปอ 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 กันดีไหมล่ะคะเด็กๆพร้อมกันไหมคะเรามาชวนเพื่อนๆมาออกเสียงปอ กันด้วยนะว่าแต่เอ๊ะครูหมีจะชวนใครดีนะ ปูเป้ปูเป้ตื่นหรือยังมาค่ะมาออกเสียงปอ ปอ ปอ เยี่ยมมากเลยค่ะ เด็กๆหลายๆคนออกเสียงตามครูหมีด้วยนะ ปอ ปอ เก่งค่ะ เอ๊ครูหมีเห็นน้องวิว วิวจ๋าคนสวยมาค่ะ มาออกเสียง ปอ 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 เพื่อนๆออกเสียงตามครูหมีด้วยนะคะ ปอ ปอ เก่งมากค่ะ เอ๊ครูหมีมองเห็นน้องเลโก้ เลโก้มาค่ะ มาออกเสียงปอ ปอ ปอ เพื่อนๆออกเสียงพร้อมกันกับเลโก้แล้วก็ครูหมีเลยนะคะ ปอ ปอ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆได้ออกเสียงปลอไปแล้วนะคะ เอ๊แต่ก็ยังมีคำที่ออกเสียงปออีกนะ มีคำอะไรบ้าง ใครจะช่วยครูหมีบ้างคะ อุ้ยไม่ต้องยกมือ แย่งกันตอบนะ ปอปู อุ้ยทำไมน้องเรของครูหมีเก่งจังเลย ปอปู ปอปู ออกเสียงพร้อมกับครูหมีเลยนะคะเด็กๆ ต่อไป เอ๊ ครูหมีเห็นน้องเบล เบลจ๋ามาค่ะ มาออกเสียงปอปู ปอปู ปอปู เพื่อนๆออกเสียงตามครูหมีและน้องเบลด้วยนะ ปอปู ปอปู เยี่ยมค่ะ น้องกันน้องกัน ครูหมีเห็นนะนางนาจอรอครูหมีอยู่เลย ออกเสียงพร้อมกับครูหมีด้วยนะ ปอปู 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 เยี่ยมค่ะ เอ๊แต่ก็ยังมีคำที่ออกเสียง ปออีกนะคะ นอกจากปอปลา ปอปูแล้วยังมีอีกนะคะเด็กๆ ปอเป็ด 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 ออกเสียงตามครูหมีด้วยนะคะเด็กๆจ๋า ปอเป็ด ปอเป็ด เอ๊เรามาชวนเพื่อนๆออกเสียงด้วยดีกว่า น้องไม้น้องไม้มาค่ะ มาออกเสียงปอเป็ด ปอเป็ด ปอเป็ด เยี่ยมค่ะ อินดี้ อินดี้จ๋า มาค่ะมาครูหมีเรียกอินดี้นะ อินดี้ มาค่ะ ปอเป็ด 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 เยี่ยมค่ะ ว้าว ครูหมีเห็นน้องมะปราง มะปราง นั่งหน้าจอรอครูหมีอยู่เลย เยี่ยมค่ะ มาค่ะ มาออกเสียง ปอเป็ด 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 เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆหลายๆคนออกเสียงได้ชัดเจน เยี่ยมมากเลยค่ะ เอ ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดนะ วันนี้ครูหมี พกคำมาเยอะเลย คำที่ออกเสียงปอ ปอไป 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 เด็กๆจ๋า ออกเสียงตามครูหมีด้วยนะ ปอไป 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 เยี่ยมมากเลยค่ะ แต่ว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเรามาชวนเพื่อนๆออกเสียงด้วยดีกว่านะ น้องดีพร้อมค่ะ ดีพร้อมมาเลยค่ะ มาออกเสียง ปอไป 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 เพื่อนๆออกเสียงพร้อมกับครูหมีด้วยเลยนะ ปอไป ปอไป เก่งค่ะ เอ๊ะครูหมีเห็นน้องขวัญเน่น้องขวัญอยู่ไหนนะ น้องขวัญมาค่ะ มาออกเสียง ปอไป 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 เก่งค่ะ เอ๊ะคำที่ออกเสียงปอ ยังไม่หมดนะคะเด็กๆ ยังมีคำว่า ปอปลอบ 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 เด็กๆออกเสียงตามครูหมีด้วยนะคะ ปอปลอบ ปอปลอบ เยี่ยมค่ะ เรามาชวนเพื่อนๆออกเสียงด้วยนะคะเด็กๆ เอ ครูหมีเห็นน้องไอซ์น้องไอซ์จ๋า มาค่ะ มาออกเสียงปลอปลอบ ปลอปลอบ ปลอปลอบ เก่งมากเลยค่ะ เอ ครูหมีเห็นน้อง น้องน้องน้อง น้องเหนือ มาค่ะ มาออกเสียง ปอปลอบ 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 เยี่ยมมากเลยค่ะ เด็กๆหลายๆคนนะ ที่วันนี้ออกเสียงพยัญชนะ ปลอปลาได้ เอ เรามาทวนกันหน่อยนะคะคำที่ออกเสียงปอ มีอะไรบ้างนะ ปอปลา ปอปู ปอเป็ด ปอไป และอีกคำหนึ่งค่ะเด็กๆจำได้ไหมคะ เยี่ยมค่ะ ปลอปลอบ สุดยอดเลยค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆได้ออกเสียงพยัญชนะ ปลอปลา พยัญชนะปลอปลาถือว่าเป็นพยัญชนะของไทยเรานะคะ เด็กๆอยู่บ้านฝึกออกเสียงพยัญชนะ จะได้ออกเสียงที่ชัดเจนนะคะ แล้ววันนี้หมดเวลาอีกแล้วค่ะ ว้า หมดเวลาเร็วจังเลย เด็กๆอยู่บ้านดูแลตัวเองด้วยนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ น้ำเปล่า ต้องดื่มเยอะๆนะคะ ร่างกายเด็กๆจะได้มีภูมิคุ้มกันค่ะ ร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ วันนี้หมดเวลาของครูหมีแล้วค่ะ บ๊ายบาย